ครับก็ จบไปแล้วครับสำหรับเพลงที่มีความหมายกับผมมากๆเลยนะครับก็ คิดว่าทุกคนก็คงชอบเพลงนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่แอมมากๆเลยนะครับที่แต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับพี่แอมมาใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ จริงๆผมก็ อยากขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ดูมันดี ที่ สร้างผมขึ้นมาครับ แล้วก็ พี่จิวด้วยที่เป็นคนเชิญผมเข้ามาในวงการครับ แล้วก็ พี่แอมพี่ปินครูพีที่คอยดูแลเรื่องการร้องเพลงของผมตลอดเลยครับก็พี่แอมก็เป็นนักแต่งเพลงที่เก่งมากๆผมก็ชอบพี่แอมมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้ร้องเพลงที่พี่แอมแต่งให้ ครับ แล้วก็ ครับผมพี่ปินก็ช่วยสอนร้องเพลงครูพีก็ช่วยสอนร้องเพลงผมเยอะมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ครูเบิร์ตด้วยครับพี่กล้า ที่คอยดูแลเรื่อง คอนเสิร์ตครับแล้วก็ acting ในการอยู่บนเวทีของผมจริงๆผมก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ครับทุกวันนี้ก็ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยเวลาที่แบบมายืนอยู่บนนี้ครับ ครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่ออฟด้วยครับที่ ปั้นผมมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ ถ้าไม่มีพี่ออฟก็นุนิวตอนนี้ก็ไม่รู้จะไป <laughs> อยู่ตรงไหนครับ ถ้าเป็นพี่ออฟก็คงไม่มี nunew Magic Day ในวันนี้ด้วยครับขอบคุณพี่ออฟที่คอยผลักดันผม ตลอดเวลาเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ออฟแล้วก็ ขอบคุณเฮียครับผม ขอบคุณเฮียครับที่ ก็เป็นความสบายใจให้ผมตลอดเวลาเลยครับ เมื่อกี้ อยู่หลังเวทีใส่ in-ear แล้วได้ยินเฮียพูดก็แบบว่า ครับ ไม่พูดดีกว่า ผมก็จะร้องไห้ แต่ว่ายังร้องไม่ได้ครับเพราะว่าต้องดูโชว์ก่อนก็ ครับก็ขอบคุณเฮียมากๆเลยครับ ที่ปั้นผมมาเหมือนกันครับ เป็นพฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรก ครับแล้วก็ ขอบคุณเฮียที่ มาโชว์กับผมด้วยในวันนี้ด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะครับ รักเฮียนะครับไม่รู้ว่าจะพูดทำไมแล้วแต่ก็ จริงๆพูดไปบ่อยมากๆแล้วครับก็สั้นๆเลยครับรักเฮียมากๆเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะครับขาดไปไม่ได้เลยซนๆทุกคนครับ ขอบคุณ อยากบอกว่า รักทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ทุกคนแบบ <laughs> มาดูผมวันนี้ครับมันเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็ จริงๆก็ทำอะไรผิดพลาดไปหลายอย่างมากๆเลยครับ ขอโทษนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมก็อยากจะมีความสุขกับทุกคนให้มากที่สุดครับ ก็ อยู่กับผมไปนานๆนะครับ รักทุกคนเหมือนกันครับวันนู้นด้วยครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่ก็ยังมองเห็นนะครับ ขอบคุณนะครับ รักเหมือนกันครับ นะครับก่อนที่เวลาจะยืดเยื้อมากกว่านี้ครับก็บทเพลงต่อไปเป็น